ที่ส่วนใหญ่จะมีแต่บางทีก็จะมีสังใช่ไหมมีคนโทบ้างแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องมีเชือก หรือไม่จะต้องมีเชือก
อืม
ก็คือเชือกหมายถึงว่าคุณต้องดึงกลับมา ดึงกลับมาอยู่ในศีลธรรมอันดีงามที่มันถูกต้องก็ส่วนใหญ่อะบางทีก็จะมีขวานเนาะซึ่งหรือไม่ก็จะมีไอ้ตรีศูล
อืม
ตรีศูลนี่ก็ด้วยความที่เขาบอกเป็นลูกของพระศิวะใช่ไหมมีใครรู้บ้างว่าตรีศูลคืออะไร
อ๋อ
ว่าไอ้ตรีศูลเนี่ยเห็นไหมมีสามอันใช่ไหมไอ้สามง่ามเนี่ยถึงแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลจักรวาลนี้จะมีในมีความเชื่อฮินดูเนาะ
อืม
ฮินดูบอกความยิ่งใหญ่ของจักรวาลเนี่ยให้สังเกตจะมี3เรื่องมีสัตวะละชัดกับสมัตก็คือมีความบริสุทธิ์มีการเปลี่ยนแปลง และมีอวิชชาความมืดบอดจักรวาลเป็นอย่างนี้เสมอใช่ป่ะ
อืม
มีแบบทั้งความบริสุทธิ์มีความมืดบอดมีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมา
อืม
จากความรู้เป็นความไม่รู้จักรวาลจะเป็นอย่างนี้ตลอด นี่คือแบบความยิ่งใหญ่ของอีตรีศูลที่ว่าเนี่ยมันก็เป็น concept ที่ถ้าฟังแล้ว ก็น่ารักดีใช่ไหม
อ๋อใช่ ทางฮินดูเขามีกฎทางธรรมชาติยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีแต่ก่อนมันโอ้ถ้าย้อนกลับไปเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนี้ไง
อ๋อ
แต่ว่าก็มันก็เป็นเรื่องตัวแทนที่ดีเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้ถ้าใครแบบสนใจไอ้พวกนี้เขาจะแบบสัญลักษณ์นู้นแปลว่านี่นี่แปลว่านู่นอะไรเงี้ยมันความละเอียดน่ารักของมันอยู่แล้วก็จะเห็นงูเพราะว่าเขาเป็นลูกของพระศิวะไง
อืม อา อ๋อ อะฮะ
แล้วก็ถ้าเรารู้ในตำนานใช่ไหมก็คือแบบว่าเด็กดื้อมันเด็กดื้อ
อืม
เด็กฉลาดเนี่ยเด็กดื้อแต่ดื้อแล้วก็
อืม
กวนประสาท
อืม
พ่อก็เลยตัดหัวซะ
อืม
ตัดหัวไปเรียบร้อยก็ไม่รู้จะเอาไหนก็เลยต้องไปหาของที่หายาก
อืม
การที่จะแบบเป็นบุตรเด็กดื้อหายากก็ต้องไปไม่รู้จะเอาอะไรดีเขาก็เลยนำเสนอให้เอาช้างใช่ไหมหัวช้างที่นอนหันหัวไปทางนี้นี่เจอวันนี้แล้วมาใส่
ใส่
ใช่ไหมอันนี้แบบใน นั่นแหละ
อืมแล้วสัญลักษณ์ตรงเนี้ยครับ
โอมไง
โอมแปลว่าอะไรครับ
มันเหมือนเป็น โทนเสียงที่ออกมาเหมือนกับให้เราตั้งจิตตั้งสมาธิคือใครจะตำราไหนก็ช่างนะตำราเขาบอกว่าเป็น
อืม
คำศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อสารถึงพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนเป็นคำเกริ่นนำ
อืม ครับ
คำเกริ่นนำให้เรากลับมามีสมาธิกับเรื่องที่เราจะทำจะอธิษฐานหรือจะอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ถือว่าเป็นแบบสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยก็เลยแบบสมมติในประเทศไทยเราก็จะเป็นที่รู้กันว่า แต่พูดถ้าตามศาสตร์เนาะก็คือว่าถ้าเกิดว่าถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนเราจะนั่งนะโมก่อนถูกป่ะนะโมก็ถึงเรื่องพระเจ้าแต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าเป็นเทพเป็นอะไรก็จะขึ้นเป็นโอม
ใช่ อ๋อ
ความยิ่งใหญ่มันเกิดจากจุดเล็กๆแล้วก็บอกว่าเวลาคนที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องเขาเรียกว่ามีมารยาทใช่ไหมในการที่จะไปคุยไปสื่อสารก็ต้องมีลำดับไม่ใช่คุณอยากจะไปก็ไปมันก็ต้องไปบอกให้เขาไปทีนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าน้อมน้อมถ่อมตน
ครับ